แบนดอมมราชมงคล
อืม อ่าท่าทางฟิตมาเหมือนกันนะเนี่ย
และคู่ต่อสู้ของเขานะครับนักชกมุมแดง เพชรหิรัญเล็กวรพินิจครับ
นี่ก็มวยปั้นของจัดชัยคนหนึ่ง
โอ้โหมาหน้าตาหล่อเหลามาเลยครับ
เสื้อคลุมครับดูเสื้อคลุมสอฮิรันสุขครับเมื่อกี้
อ๋อ
เมื่อกี้พ่อเขามากระซิบผมประกาศหน่อยเพชรหิรัญเล็กสอฮิรันสุข
เพชรหิรัญเล็กสอหิรัญสุขด้วยนะครับอ่า
อ่าพ่อพ่อมันขึ้นให้น้ำเองเลยเห็นไหม
อ่า
คุณพ่อมาเชียร์เองเลยครับนะครับมาให้น้ำเอง
อ่าดู ถ้า
ฮะ
นี่ถ้าลูกสู้ไม่ได้ก็พ่อเข้าไปเลยนะ
<laughs>
นี่ก็มวยฝีมืออีกคนหนึ่ง
โอ้ คุณไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับคู่นี้
อ่าสูสี
กรรมการก็เชิญนักมวยทั้งคู่มากลางเวทีครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกไป
โอ้รูปร่าง ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยครับสูสีครับคู่นี้
อ่า เหมือนกันเป๊ะเลยรูปร่าง
เอาละครับอยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับทีนี้
ใช่
ยกที่หนึ่ง
มวยขวาด้วยกันทั้งคู่
แม่แล้วมากางเกงดำทั้งคู่เลยทีนี้
อ่า เพชรหิรัญเล็กก็ ฝีมือ
แบนดอมก็มวยอานวมสีน้ำเงินนะฮะ
อ่า อ่า
เพชรหิรัญเล็กจะนวมสีแดง
ใช่ ใส่ชุดเหมือนกันเป๊ะเลยเฮ้ย
กางเกงดำรองเท้าแดงทั้งคู่เลย
นี่ถ้าไม่มีนวมนี่ดูไม่ออกนะเนี่ยใครเป็นใคร
อุ้ยมา
เอาเลยเหรอ
โอ้โหเพชรหิรัญเล็กมาดุเลยครับ
อ่า ไอ้นี่ไอ้ นั่นก็อ่า
นี่ครับ มวยซ้ายเจอมวยขวาครับคู่นี้
แมนดัมก็จะเกร็งไปทั้ง ทั้ง ไหล่เลยเกร็งไปทั้งตัวเลย อ่า
แบนดอมยังเดินเข้าหาอุ้ยเหวี่ยงหมัดขวาลูกนี้คอมไหมครับ
โอ้ย
อุ้ย โอ้โห
โอ้ย
ซ้ายลูกนี้ครับ
โอ้ยโดนฮุกฮุกซ้ายนะ มวย
แม่
มวยขวานะฮุกซ้ายอ่า
มีสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้าน
นี่ดีเริ่มเป็นยกแรกยังไงก็ทนได้
ครับ ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมมาเตรียมตัวมาดีก็
ใช่ อืม
ไหวครับ
อืม เพชรหิรัญเล็กก็จะเป็นมวยฝีมือแหละเมื่อกี้เผลอไปนิดเดียว เข้ากกหูเลย อืม อืม
แบนดอมเล่นลำตัว
อ่า ดอมกลัวที่ไหนอะเก่งตัวเขาใส่เลยอะเก่งทั้งไหลเลยอะ
เดินเบียดเข้ามาครับแบนดอม
อ่า อ่า อ่า
เพชรลานเล็กครับอุ้ย
อ่า อ่ามา
โอ้โห
มาใครจะหนักกว่ากันมา
มาสวนกลับทันควัน
มาเลยเขาบอกพยักหัวพยักหน้าใส่กันเลย
นี่ครับแฟนมวยชอบครับแบบนี้พยักหน้าเข้าหากันแบบนี้
อืม อ่า อ่า อ่า
มา
อ่า
เปิดเปิดเปิดหน้าสู้เลยครับเพชรหิรัญเล็ก
อ่า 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 อ่าเออ
โอ้ย
ไม่มีกลัวใครละ
น้ำหนักหมัดเขาไม่ล้อเล่นเนี่ย
ต่างคนต่างไม่กลัวกันละ อ่า มาแล้ว
มืออาชีพฮะมืออาชีพแล้ว
ติ๊บมา เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำกัน
ยังถอยยังเดินหน้ามาหาครับแบนดอมอุ้ยลำตัวขวาต้องโดนสวนกลับครับเพชรหิรัญเล็กไม่เป็นเป้านิ่งครับ แทกซ้ายไป แม่ควงซ้ายหลอกแต่ดวงขวาหลอกแต่แย็บซ้ายครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เหนื่อยง่ายปอดบวมตั้งแต่อายุสิบขวบหอบหายใจไม่ทันแม่ให้กินเบอร์หนึ่งสมุนไพรรู้สึกว่าตัวเองมีแรงแล้วก็ทำงานไม่ค่อยหอบไม่หอบดีขึ้นเรื่อยๆร่างกายดีขึ้นไม่อ่อนเพลียไม่อ่อนล้าดีใจนะรักเลยดีเลย
นี่ครับดูภาพช้านะครับ นี่ครับ พยายามออกขวาตรงรบกวนครับเพชรหิรัญเล็ก แต่แบนดอมนี่ก็ แม่ มาดีครับ แหวกกาดมาได้ครับหมัดซ้ายนี่ น้ำหนักด้วย ยังออกได้ทุกหน้าครับคู่นี้ ยกที่สอง round two ที่วันนี้ดังกว่า แบนดอมครับยังเดินเข้าหาครับ อุ้ยมา บนสลับล่างครับ ป้า ซ้ายนำ
จิ้มซ้ายไปครับเพชรนิรันดร์เล็กมีขวาตามมาครับ แบรนดอนขยับโยกหาจังหวะครับค่อยๆสืบ ยืนใกล้ๆครับคู่นี้ พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ อับลวงซ้ายครับสองหมัดครับแบรนดอน ออกหมัดได้เร็วครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายครับ เพชรนิรันดร์เล็กไม่กลัวครับดูครับเนี่ยจังหวะบวกจังหวะแรกครับทีต่อทีไม่ยอมกันครับ
ยังเดินหน้าเข้าหาครับแบนดอม
จุดเด่นของทั้งคู่คือหมัดหน้าแหละครับ คอยยับเปิดทางคอยสกัดจังหวะครับคู่ต่อสู้ แบรนดอนโยกเข้ามาครับพยายามจะบีบเกมครับจะท้าชนวงในครับแต่ว่าทางด้านของเพชรหิรัญเล็กนี่ไม่ยอมแล้วครับนี่ครับมีหมัดซ้ายครับติดเบรกกระแทกไว้ก่อนครับตีกันเชียงวนออกไปครับ ชกในเกมรับแล้วครับ ตั้งรับแบบแน่นๆครับมือไม่ตกกัดไม่หลุดมาไปชุดสวยงามครับแต่ว่าแบรนดอนเอาคืนไปชุดเหมือนกันโอ้ยโดนซ้ายครับแม่ต้องถอยออกมาตั้งหลักครับขยับเกมเดินใหม่ เพชรหิรัญเล็กครับ นี่ครับยืนนิ่งๆครับดักจังหวะสองคอยเลือกครับแต่ว่าทางด้านของแบรนดอนนี่ แม่ไม่กลัวแล้วครับ เปิดเกมเดินชนต่อเนื่องครับนี่ยกที่สองนะครับคู่นี้กำหนดหกยกนะครับ ต้องดูเกมยาวๆแล้วครับออกหมัดใช้แรงกันตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ครับระยะยาวไปปลายนี่น่าเป็นห่วงทั้งคู่ครับ ยังคงเปิดเกมครับแบนดอม งัดซ้ายแล้วตามด้วยขวาไม่ถึงครับ โอ้เพชรหิรัญเลยครับดูครับ เดินบ้างแล้วครับดูครับจังหวะทำได้นี่ตามน้ำแล้วครับเอาแล้วครับนี่ครับหนึ่งสองเอาครับสวยครับ แบนดอมอย่างนี้โอ้ยแม่โดนเต็มๆครับต้องโต้คืนบ้างครับเอา
แม่ น้ำหนักหมัดดีจริงๆครับเพชรนิรันดร์เล็กเมื่อสักครู่
ตั้งรับนะครับชกในเกมรับครับแต่ว่าพอจังหวะทำได้แล้วเห็นครับ เปิดเกมรุกเดินต่อเนื่องครับแต่ว่าแบนดอมเองดูครับไม่กลัวไม่ตกใจครับโดนเข้าไปก็มึนๆเท่านั้นแหละครับแต่ว่ายังอยู่ในเกมของตัวเองเหมือนกันครับ แหมสนุกเหลือเกินครับก็ต้องชื่นชมแล้วครับโปรโมเตอร์ครับอดีตแชมป์โลกอย่างคุณหนึ่งชัยชัยสาสกุลครับหมดยกสองครับพักแป๊บเดียว
ต้องบอกว่าทำได้ดีครับสำหรับเพชรนิรันดร์เล็กในยก
เป็นภูมิแพ้อยู่สมัยทำงานโรงงานแพ้หลายๆอย่างมากินเบิร์นมันดีขึ้นมันหายใจไม่ค่อยอึดอัดเป็นคนกินยายากแต่ถ้าเป็นสมุนไพรจะกินอยู่หายใจโล่งขึ้นแล้วก็ขับถ่ายดี
รายการแล้วนะครับ รายการ The Star Boxing Fight ครับครั้งที่สองนะครับ Road to World Champion ครับ ก็รายการนี้ครับ วัตถุประสงค์ของผู้จัดครับอดีตแชมป์โลกอย่างพี่หนึ่งชัยชัยสาสกุลก็ต้องการแล้วครับที่จะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้พัฒนาครับเพื่อต่อยอดครับโอกาสในการเป็นแชมป์โลกต่อไปครับดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับโอ้โห
ครับ ครับเนี่ยครับดูภาพช้าครับในยกที่สองนะครับ เพชรหิรัญเล็กนะครับโอ้ ฉวยโอกาสออกหมัดได้ดีครับทำเอาแบนดอมมอราชมงคลถึงกับออกอาการเหมือนกันครับ แล้วก็ได้ไปคนละยกครับมาดูยกที่สามครับ
เอาท่านผู้ชมที่นั่งชมอยู่ตอนนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ให้คะแนนไปพร้อมๆกันครับ มวยสากลนะครับให้คะแนนยกละสิบคะแนนนะครับผู้ชนะแต่ละยกก็จะได้สิบครับส่วนผู้แพ้ก็จะได้เก้า
ครับ
ในกรณีมีน็อกดาวน์นะครับมีการนับกันก็ผู้ที่โดนนับก็จะโดนตัดสองคะแนน
ใช่ครับ
ครับก็ลองดูแล้วก็ให้คะแนนไปพร้อมๆกันครับดูตามสายตาว่าใครดีกว่ากันในยกนั้นก็ให้สิบครับ ใครที่ดูเสียเปรียบก็ให้เก้าแล้วเดี๋ยวครบหกยกเรามาดูกันว่าการให้คะแนนของพวกเราครับที่ชมไปพร้อมๆกันนี่แหมจะเหมือนกรรมการหรือเปล่า ยกที่สามครับ ปักหลักกันอยู่ตรงกลางเวทีแล้วครับยกนี้ทางด้านของเพชรหิรัญเล็กครับเปิดเกมบ้างครับในช่วงปลายยกทำได้ดีครับแหมมีความมั่นใจออกมายกนี้เดินเลยครับ ขณะที่แบนดอมเองครับยกที่แล้วนี่เปิดเกมลุยต่อเนื่องครับยกนี้ก็ผ่อนเกมมาครับช้าลงไปครับแต่ก็ยังคงเดินเหมือนกัน
โอ้ยแม่มีถึงกับสะดุ้งเหมือนกันครับ
เอาครับ แบนดอมครับแหมเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างครับพยายามเน้นขวาไปที่ท้องครับ พยายามเน้นลำตัวครับดูครับจิ้มลำตัวครับหมัดขวาแหมพิมพ์หิรัญเล็กต้องตีกรรเชียงวนออกไปครับดูครับหนึ่งสองเอาขึ้นโอ้โหชุดนี้สวยครับสามหมัด โอ้โหยืนใกล้ๆครับออกหมัดได้รวดเร็วทั้งคู่ โอ้ล้วงซ้ายสวยครับแบนดอมโอ้โหชุดนี้เน้นลำตัวอย่างเดียวครับแต่ก็ต้องระวังครับจังหวะก้มต่อยท้องครับทางด้านของพิมพ์หิรัญเล็กนี่รออัปเปอร์คัตซ้ายอยู่แล้วครับ ต้องรัดกุมต้องละเอียดแล้วครับ นี่ครับขวาของพิมพ์หิรัญเล็กแบนดอมยังไงครับแหมจังหวะนี้ ขยับเดินครับแบนดอม อุ้ยแม่พิมพ์หิรัญเล็กครับ เข้าไปรวมนี่นะครับโดนฮุกซ้ายสั้นๆครับน้ำกระจาย
เดินเข้าหาแล้วครับเพชรหิรัญเล็กครับโอ้ยกลมหลบได้ดีครับ กระแทกหมัดซ้ายไป
โอ้ย จังหวะนี้ครับขวาของพิมพ์หิรัญเล็กครับกับซ้ายของแบนดอมอ้าวแบนดอม เอานวมทุบหน้าตัวเองก็บอกมาอีกครับไม่กลัวครับเอาแล้วครับแม่ มันต้องแบบนี้แหละครับ ครั้งแรกของพี่หนึ่งก็เดือดแล้วครับวันนั้นจัดที่ค่ายสาสกุลครับลำลูกกาวันนี้มาจัดที่นี่ครับ แม่เดือดไม่แพ้กันแล้วครับ
แบนดอมพยักหน้าเรียกเลยครับ
พิมพ์หิรัญเล็กก็พยักหน้าท้าเหมือนกัน เอาละครับแบบนี้สนุกแล้วครับ มีคนเจ็บตัวแล้วแบบนี้เดือดครับ แบนดอมพยายามจะขยับเปิดเกมครับนี่ครับเน้นลำตัวครับต่อยไปที่หน้าอกครับ พิมพ์หิรัญเล็กเอานวมปัดแขนเบาๆครับบอกไม่โดน ขอแม่นๆหน่อยนี่ครับโอ้ย ล่างกับบนครับดูครับใครแม่นกว่ากัน
โอ้ สิบวินาทีครับยกที่สาม โอ้ หมดยกที่สามครับ มาดูไฮไลท์ในยกที่สามนะครับนะครับแบนดอมนะครับพยายามออกหมัดครับแม่คล่อมไปตรงนี้ เพชรหิรัญเล็กม้วนตัวหนีออกมาได้นะครับต่อโต้
ได้ครับ
ทางด้าน แบนดอมนี่ หน้าตาแดงเลยเหมือนกันครับ ยกที่สี่ครับ
มาดูแล้วครับเรี่ยวแรงพละกำลังของทั้งสองคนเป็นอย่างไรครับสามยกที่ผ่านมาครับครึ่งทาง ก็ต้องบอกว่าใช้พลังไปเยอะมากครับ ต่างคนต่างโดนครับต่างคนต่างทำได้ดีครับเอาละครับยกที่สี่ครับครึ่งหลังครับของเกมการแข่งขันครับคู่นี้กำหนดไว้หกยกครับพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม ฝ่ายแดงครับเพชรหิรัญเล็กวรวินิตครับน้ำเงินแบนดอมมราชมงคลครับ แบนดอมขยับเปิดเกมครับ ยกที่แล้วออกมาผ่อนเกมดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ถนัดแล้วครับ น่าจะเป็นมวยสไตล์ fighter เปิดเกมเดินเข้าหาครับพอ ผ่อนเกมมาเดินช้าครับมันไม่ถนัดอุ้ยนี่ครับ แม่ต้องระวังครับ ยกนี้พยายามเดินครับแบนดอม เพชรหิรัญเล็กอุ้ยจังหวะนี้โดนท้องครับแม่แบนดอมต่อยได้ดีครับนี่ครับเน้นลำตัวครับ เป้าหมายนี่ต้องการ อัดไปที่ยุ้งข้าวแล้วครับต้องการต่อยลำตัวเพื่อปิดเกมครับแต่ว่าต้องระวังบนด้วยนะครับจังหวะก้มต่ำครับเอาอัปคัตซ้ายสวยครับแบนดอม เป็นมวยรุ่นเล็กๆที่ต่อยกันไม่น่าเบื่อเลยครับแม่ ออกกันต่อเนื่องครับดูครับแบนดอมหลวงลำตัวยืนใกล้ๆครับนะครับพยายามจะท้าชนวงในดูครับ เพชรหิรัญเล็กยืนบล็อกแล้วก็ตอบโต้ครับก่อนที่จะตีกันเชียงวนออกไป
ก็มีจังหวะตอบโต้เช่นเดียวกันครับทางด้านเพชรหิรัญเล็กนะครับ ถึงแม้แบนดอมจะพยายามเดินหน้าออกอาวุธเข้าใส่ก็ตามนะครับอุ้ย แม
โอ้โห่ หน้าสั่นครับแต่ว่ายังทนได้ครับดูครับโอ้โหเอาแล้วครับแบนดอมแม่พอต่อยโดนเมื่อสักครู่นี้เรี่ยวแรงมาจากไหนไม่รู้ครับพยายามจะขยับเข้าไปครับหาจังหวะปิดเกมหรือเปล่าแต่ว่าพิมพ์หิรัญเล็กนี่ยังไม่มีอาการนะครับโดนเต็มๆครับแต่ว่าเก็บอาการได้ดีมาก
โอ้เรียกว่าเตรียมตัวมาดีฟิตซ้อมมาดีครับ
เห็นคู่นี้ชกกันแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณดีครับของพี่น้องแฟนมวยชาวไทยแล้วครับ มวยรุ่นเล็กๆมวยดาวรุ่งครับเพิ่งขึ้นสังเวียนได้ไม่นานครับดูครับ ฝีไม้ลายมือแบบนี้นี่มีอนาคตครับดู มีทุกลูกมีทุกอย่างครับ รอประสบการณ์แล้วก็เกี่ยวเอาไปด้อม พยายามจะเบียดเข้ามาครับในช่วงปลายยกครับ เริ่มผ่อนเกมไปบ้างแล้วครับ แต่ว่ายังคงเดินต่อครับแบนดอมแต่ว่าพี่มิลานเล็กครับดักจังหวะสองครับซ้าย
สิบวินาทีสุดท้ายครับยกที่สี่ เพชรเล็กนะครับ ยังดักรับได้ดีครับเนี่ยครับออก ซ้ายเข้าใบหน้าครับหมดยกที่สี่ครับ
เป็นโรคภูมิแพ้เป็นสิบปีแล้วนะเจ็บคอเนี่ยประจำหายใจครึ่งครึ่งปอดอะไรเงี้ยทรมานนะทางภรรยาเขาบอกลองกินนี่ดิเบอร์หนึ่งพอกินก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยนอนค่อนข้างจะหลับลึกกว่าระบบการหายใจกับการนอนลึกๆหายใจดีขึ้นนะ
มาดูไฮไลท์ในยกที่สี่กันนะครับแบนดอมครับนี่ครับเดินเข้าหาครับ พยายามลำตัว ออกขวาลำตัวซ้ายลำตัว เพชรเล็กก็ตอบโต้ครับ แบนดอมยังไงครับลำตัวอีกอ่า ต้องมาดูกันต่อครับในยกที่ห้าครับ
โอ้ที่มุมของแบนดอมนี่ป๊อปไฟครับมากำชับครับมาติวมาแก้เกมครับ ส่วนฝั่งของเพชรธีระเล็กก็มีทางด้านของเพชร ซี พี เอฟ ครับ ว่าที่แชมป์โลกของไทยอีกหนึ่งคนครับขึ้นเป็นพี่เลี้ยงครับ ยกที่ห้าครับเอาละครับ ยกนี้มาดูกันครับว่าจะมีช็อตเด็ดช็อตสวยๆให้เห็นกันหรือเปล่าครับ แบนดอมยังคงเปิดเกมเดินเข้าหาตามสไตล์ครับสายเปิดทางเข้ามาครับดูครับเน้นลำตัวก่อนเลยครับ พยายามเบียดชิดแล้วครับจะท้าชนวงในครับแต่ว่าเพชรหิรัญเล็กนี่ดูครับมีซ้ายแหย่ไว้ก่อนครับ พยายามลดแขนลงมาต่ำครับปิดลำตัวไว้ก่อนเพราะว่าแบนดอมนี่เน้นลำตัวครับ นี่ครับล้วงไปติดท่อนแขนฮุกซ้ายของเพชรหิรัญเล็กก็มีตอบโต้ครับเอาชุดนี้แบนดอมสวยครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุการ์ดครับยังต่อยติดบล็อกอยู่
ออกซ้ายรบกวนไว้ครับเพชรหิรัญเล็กซ้าย แบนดอมก็โยกหลบครับพยายามโยกศีรษะหลบครับ เพชรหิรัญเล็กครับ ยับซ้ายยับซ้าย
ค่อยๆเบียดเข้ามาครับ บีบให้แคบแต่ว่าเพชรหิรัญเล็กนี่มีหนึ่งสองครับติดเบรกเอาไว้ครับเอาละครับเข้าถึงตัวแม่จังหวะนี้ครับ บอกกรรมการครับว่าต่อยใต้กว่าเข็มขัดครับมันจุดสำคัญครับ แต่ว่าจังหวะไม่ตั้งใจแล้วครับแบนดอมเองก็พยายามจะเน้นลำตัวแล้วครับก็พลาดไปครับขอโทษขอโทษกันไป ว่ากันต่อครับ โยกเข้ามาครับแบนดอมซ้ายลำตัวเนี่ยครับ มวยใหม่ๆนี่ออกเป็นชุดครับ ออกแน่นๆ เริ่มจะเปิดเกมรุกบ้างครับเพชรหิรัญเล็ก ทีมขวาสวยครับ แบนดอมยังไงดีครับแม่จะหาทางเข้าครับยังเข้าไม่ถึงครับเพราะว่ามาซ้ายของเพชรหิรัญเล็กครับติดเบรกเอาไว้ครับเป้าหมายของแบนดอมนี่จะต่อยลำตัวแล้วครับต้องเบียดมาให้ติดครับ แต่ว่ามีหมัดซ้ายของเพชรหิรัญเล็กนะครับจิ้มมาไว้ครับทำให้ไม่ถึงตัวครับเลยจังหวะต่อยลำตัวไม่มีครับ
ก็เรียกว่าวางแผนมาดีครับเพชรหิรัญเล็กนะฮะ ป้องกันรัดกุมเลยนะครับ อุ้ย
ก็ต้องดูครับเพราะว่าจังหวะที่แบนดอมเดินเร็วเดินจริงๆเดินแบบหายใจรดต้นคอนี่ทำได้ดีครับยกนี้น่าจะเป็นแผนของเขาแล้วครับที่ค่อยๆเดินครับ เอาละครับพยายามจะโยกแหมจังหวะมันไม่ให้ครับ ทางด้านของเพชรหิรัญเล็กนี่ดูครับหมัดซ้ายหมัดหน้านี่คอยแย่คอยรบกวนไปเรื่อยครับเอาละครับสิบวินาทีสุดท้ายครับมาดูครับแบนดอมจะเร่งไหม มาแล้วครับ
หมดยกที่ห้าครับแม่คู่นี้ถึงชิงดำครับยกที่หกนะครับ โอ้โห
เสียงแหบเสียงแหบเจ็บคอเบอร์หนึ่งสมุนไพรของมิตี้ซัดเลยห้าเม็ดที่มันเจ๋งคือตื่นนอนแล้วความระคายเคืองความแสบแสบคอหรือเจ็บคอมันจะมาพร้อมไข้ขึ้นแต่เนี่ยไม่มีเฮ้ยใช้ได้
ติดตามไฮไลท์ยกที่ห้านะครับแบนดอมนะครับเนี่ยครับเดินพยายามเน้นลำตัวครับแต่เพชรหิรัญเล็กนี่ก็ กาดแข็งแกร่งมากครับ เข้าออกหมัดไปก็ติดกาดซ้ายขวาครับ แล้วก็ตอบโต้ด้วยฮุกซ้ายอุ้ยขวา ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วครับในยกที่ห้า ต้องมาลุ้นกันต่อในยกสุดท้ายครับ ยกที่หกครับ มุมแดงเพชรหิรัญเล็กวรวินิตมุมน้ำเงิน แบนดอมมราชมงคลครับ
สามนาทีสุดท้ายครับ เอาละครับแบนดอมเปิดเกมครับเต็มกำลังแล้วครับยกนี้ครับ อยากโชว์อะไรครับ ต้องงัดมาให้หมดครับพิมพ์อะไรนี่ไม่ปะทะแล้วครับดูครับพยายามตีกันเชียงวนออกไปครับแต่ว่าแบนดอม แรงเหลือเกินครับดูครับ
ว่ามีเท่าไหร่ใส่กันหมดแล้วครับยกสุดท้าย
เอาละครับมา ทำได้ดีเหมือนกันครับ ต้องดูครับจะมีใครพลาดหรือเปล่าครับตรงนี้ครับสองนาทีครึ่ง แบนดอมยังไงครับโยกไปมันไม่ถึงนะครับนี่ครับสายขวามาแล้วครับสองหมัดนี่ เพชรหิรัญเล็กครับ ตบท้องตัวเองบอกไม่เป็นอะไรครับได้เยอะครับ พยายามจะ เบียดเข้าไปแล้วครับแบนดอม
ยังเดินเบิดเดินหน้าก็หาต่อครับแบนดอมมอราชมงคล นี่ครับลำตัว เพชรหิรัญเล็กก็ฉากออกครับแล้วออกหมัดรบกวน กระแทกซ้ายรบกวนตลอดครับ แบนดอม ยังเดิน ตลอดครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ มีอะไรอยากทำอะไรต้องรีบทำครับ แบนดอมโอ้ยลำตัวก็ยังติด ฝักมือเรียกครับเพชรหิรัญเล็ก โอ้ แทกซ้ายรบกวนไว้ตลอดครับมา
เอาแล้วครับแบนดอม บ้าแล้วครับบ้าแล้วครับเอานาทีสุดท้ายครับเร่งเร่งเร่งเน้นเข้าไปครับต้องดูครับแม่ เพชรหิรัญเล็กยังไงครับตกใจไหมครับแบนดอมดูแบบนี้ครับเดินคู่แล้วครับเอา เบียดเข้าไปครับ ติดอัดไปที่ลำตัว เพชรหิรัญเล็กครับหมุนออกมาครับนี่ครับโอ้โหโอเวอร์เฮดขวาครับตอบโต้บ้าง
มา อ่าชกหน้าตัวเองขู่เลยแบนดอมอ่า โอ้โห
สิบวินาทีสุดท้ายครับเอายังไงครับแบนดอมยังไม่หยุดเดินครับไม่ต้องชื่นชมครับดูครับ ระฆังไม่ดังก็ไม่หยุดเดินครับดูครับลุยเข้าไปแม่
โอ้
พิมพีระเล็กก็โชว์เหมือนกันครับแม่ หมดยกสุดท้ายครับปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนครับรวมถึงโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยด้วยครับ
อ่า
แม่เดือดจริงๆครับคู่นี้
ต่อยกันได้สะใจแฟนหมัดมวยเลยครับสำหรับ คู่ที่แปดครับเพชรนิลาเล็กวรวินิตและแบนดอมมราชมงคลนะครับ แล้วมวยคู่ต่อไปนี่เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ มาดูครับกรรมการรวมคะแนนแล้วจะชูมือให้ใครครับ และผลการแข่งขัน มุมแดงครับเพชรหิรัญเล็กวรวินิตครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน แบนดอมมราชมงคลนะครับ